รู้ว่าสบตาถูกใจก็ เมื่อว่าเจอเธอที่ไรก็
กลับมาพบกับเหล่าดีเจ9แมนเหมียวจากคลื่น Pynk 98 FM ที่วันนี้ขอไปตามติดถึงขอบเวทีกับเหล่าบรรดาแฟนคลับ ที่พากันมาให้กำลังใจหนุ่มๆแมนเหมียวกันติดขอบเวที งานนี้ดีเจคนไหนจะอยู่ในอ้อมใจของพวกเขากันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ฉันยิ่งมั่นใจอาการแบบนี้ คือฉันรักเธอ
น้องน่ารักอะค่ะ เป็นกันเองอะค่ะ
ชอบดีเจโตโต้ค่ะชอบพี่นนท์ค่ะ พี่เขาฮาดีค่ะ แล้วก็น่ารักด้วย
พี่นนท์ยิ้มน่ารักแล้วก็นิสัยน่ารักด้วยค่ะ
วันที่เธอกังวลยังคงมีใครบางคนอยู่ตรงนี้ยังคอยดูแลและคอยเป็นห่วงว่าเธอ
น่ารักค่ะ เห็นตั้งแต่รายการขับไฟ
ยังคงมีฉันยืนอยู่ข้างเธอ
น่ารักค่ะ อารมณ์ดี เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ แล้วก็จะติดตามผลงานในทุกๆเรื่องนะคะ
จะเป็นเหมือนเสียงของความห่วงใย
พี่เขาดูสดใสดี พูดจาตรงดีอะค่ะ ก็อยากให้พี่โตโต้พักผ่อนเยอะๆนะคะ
สักครั้ง และจะ
ของพี่ไอกี้ค่ะ ดีใจมากเลย หนูจะคอยติดตามผลงานของพี่ไอกี้ค่ะ
จะไกลกันแค่ไหน รู้ว่าสบตาถูกใจก็ ไม่ว่าเจอเธอที่ไรก็ ฉันยังมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ
มาเชียร์ทุกคนค่ะ
เชียร์ทุกคนค่ะ
เชียร์ปิ๊งค่ะ ประทับใจ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
Pynk Music Connecting ค่ะต่อติดทุกความเคลื่อนไหวในวงการเพลง
ฉันยังมั่นใจอาการแบบนี้ คือฉันรักเธอ
ประทับใจมากครับ
ได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงอะไรอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
คุ้มจริงๆครับผม
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนๆคลับทุกๆ คนของดีเจ9แม่เหมียวหรือว่าดีเจปิ๊งทั้งหมดเลยนะครับ
หายตื่นเต้นเลยครับ
รู้สึกดีมากครับ
ครับผมถ้าไม่มีพวกคุณในวันนี้นะฮะก็ไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกันนะครับ
ก็ต้องขอบคุณน้องๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจพวกเรานะครับทำให้พวกเราเนี่ยหายเหนื่อย
ก็ขอฝาก Pynk 98 ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ใกล้เธอเมื่อไรในตาก็ ฉันยิ่งมั่นใจอาการแบบนี้